โอเคับกลาบสวัสดีสวีท่าท้ผู้ชมทุกช่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เรามาอยู่กันในเกมฟรีไฟนะครับผมนะฮะแล็ในวันนี้เราจะมาเล่นรังอีกแล้วนะครับแต่ไม่ใช่รังธรรมดานะครับผมเพราะว่าในวันนี้เราจะมาเล่นแค่ปืน AR นะครับผมนะฮะปืนไหนที่ใส่กระสุน AR ล,ล้วก็เล่นแค่ปืนนั้นๆนะครับนี่ จะพอเฉพาะพวกนี้นะครับผมนะฮะก็ปืนอื่นห้ามเล่นครับผม S M G A W ลูกซองซองปืนพกครับผมแล้วก็ดวงดับดาบนี้ไม่ต้องไม่ต้องเล่นเลยนะครับผมนะฮะไอ้บอลก็ใช้นะครับผมไม่ใช้ก็ตายนะครับผมนะเอาพวกนี้ก็มาย้องใช้นะครับผมแล้มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนแรกก็สุ่มทีมมาเลย เราเล่นบ้างเนี่ยทำไมไม่มีใครเข้าเลยะไปสองคนท่าจังหวะนี้มาดูกันว่าเราจะลอดหรือจะร่วงนะครับเมไป ก็มีเสียงอะไรเข้ามารบกวนก็ขอโทษขอภัยกันด้วยนะครับผมอ่าครับจะมีฝนฟ้าคะนอคะนา้องคุกกีัข้างเสียงฝนเสียงฝนก็ขอภัยทุกคนด้วยนะ,ยค,นยนะ,ยนะครับไปดูกรแม่เป็นยังไงนครับผม โอ้สรเอตัวรอดเราก็เข้ามาอยู่กันในเกมไหมจ้ารอมีคนออกคนหนึ่งนะครับผมนะฮะไปตรงนั้นมันจะมาแล้วแหละช่วยด้วยตามมาช่วยด้วยถึงหรือเปล่าอยู่แหละเนาะ ไม่ถึงก็วิ่งครับไม่วิ่งก็ตายแค่นั้นเองนะครับผมนะไม่วิ่งก็ตายแค่เท่านั้นเองนะครับ let's nice go เฮ้ยไม่เล่นบ้าฉันไม่เล่นนะครับผมเขาบอกไปแล้วว่าเราจะเล่นแค่ยาน,นะครับ ดูว,ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมดูมาเพื่อนดูนะตรงไหนวะเชี่ยใครแจ้งเตือนมาเนี่ยปิดใช่ไหมที่ไหนวะไม่รู้อ่ะให้เพื่อนจัดการเลยครับผมแล้วฟาร์มชิวๆแล้วกันนะครับ ไปไปไปเสียงฟ้าร้องเชี่ออะไรนะครับเนี่ยตอนไม่อัดคลิปฟ้าไม่ร้องนะออตอนนม่อัดคลิปแม่งฟ้าแม่งไม่ร้องนะก็คือเต็มคาราเบลครับผมร้องเต็มระบบช่ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยโอ้โหฟ้าร้องครับผม มาใส่ไว้ช่องดีกว่านะผมนะครับเพราะว่าผมเปิดเก็บขออัตโนมัติไว้นะครับไรอ่ะโดนไรอ่ะไรอ่ะเฮ้ยตรงไ,ไหนกำลังไปกำลังไปสวยโอเค มันไม่ตายได้ไงวะเนี่ยไอ้แย่โอ้โหตายครับยินงูเองแหละไอ้แย่ฟ้าก็ร้องอยู่ได้โอ้พี่เบาเบาเออโอ้โหแย่ฟ้าร้องเล่นแล้วฟ้าร้องไอ้แย่ เด็ดอ้ยยี่ยโอ้ไม่เลยเลยหรือเปล่าแดงแดงแดงใหม่สวยจัดเลยดูตรงไหนวะเนี่ยไอ้เชี่ยมีเอเคอตาการยิงให้ด้วยนี่ก็ท่าเดิม โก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 ้เลยก็เลยเร็วจะถามตัวเราพี่เกินไปบางทีฮะเดี๋ยวสกิลแป๊บเฮียกดเลยพวกเดี๋ยวเราเบ่ ออกเลยครับเขาน่าจะไม่ให้ผมเล่นนะแลงสูงเกินไงขางน่าจะไม่ให้เล่นนะยิงแล้วไม่ใหญ่เลยเนะี่ย ก็ให้เราเล่นเหรอวะนะเชี่ยมาดูกัน a อทั้งเกมครับตายไปนะทีนึงเชี่ยเฮียจริงอันนั้นอะแม่งทีเาามเ,เราตาย,ลยเลยเราแม่งตายกันที่นีเชี่ยเดือดไปเลยที เขาบอกว่าจะมีท่ามาเจ๊กนะแล้วเรามาเตือยไม่เห็นมาเลยโคตรเลยดีเลยหัวหัวไอ้เอสแอนด์เอสน่ะเหรอมามามาสู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้ยามีสตร์ เค,เคยเคยไปร้อยทัน,น,นจะตายแล้วฉันตายมาช่วยแล้วตึงจัดหวานเจี๊ยบขอโทษไม่ต้องห่วงอยากตึงเลยเธอฮัลโหลบอกกูแล้วที่รัก ้องแจงๆร้องแจงๆร้องจริงๆคงข้างคงข้างเนี่ยเข้องอ่ะมันเปืนนี้อีกแล้วอ่ะมาดิได้อีกทีแล้วเราได้อีกใครแล้วอือก็ล้องอีกทีอ่ะ Okay. ไอ้ยหยอยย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 ย่ยยมยยยยยยย โอ้ไม่ไม่กรอดไม่กรอดไม่กรอดไม่นะโอ้เฮือหุยคนนี้จะทรงเป็นงานงานการจะทรงเฮ้ยยอดดี <Double kill. S 2> ดับเบิลคิลยอีเชีย เฮ้ยเฮ้ยเอาดิไอ้เหี ay, ้ยตายตัว่อยตัวเอ้ยดาวตายแทริปเปิลเคิลไม่มีเหรียญไปตรงนั้นร้อยเหรียญเยอะร้อยเหรียญเอาอีกฮะจังหวะนี้อุ้ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเหยียคาตาณาบักคาตาณาบักไอ้เหี้ย อยนในครับผมนม่ฮะอีกร้อยเหรียญฮะก็มีแค่นี้แต่เราก็มีแค่นี้ยาวโอ้ชิมตายคนแรกเลยโอ้โหอาจจะไปรอดปะเนี่ยแล้วมันมีเกาะด้วยนะประดินอ่ะอย่า มีเลือดสีฟ้ายิงไม่เข้าเลยเครับเนี่ยยังไงเนี่ยังไงไม่มีใครมีเหรียญเลยเราไปอย่างเล่นนะพนุ่งนะ <c oughs> ฟ้าก็ร้องและเขินฟ้าก็เป็นใจแล้วเกินนะเนี่ยตอนแม่คลิปแม่งไม่ร้องโอ้โห มฝนตกแล้วฝนตกแล้วทุกคนฝนตกแล้วไม่มีใครมีเหรียญเลยพี่ขอเหรียญหน่อยได้ไหม ไม่เช่าไม่มีใครมีเหรียญเลยโอ้โหนี้ก็ทอ้อทิครับนะเชีย่ยฟ้าก็ร้องซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ว่าความหวังของเราไเห็นกล่องศพไหมหนะ่าไปตรงนั้นดูกล่องศพหน่อยบางทีมันมีของอยู่นี่พี่สวยร้อยเหรียญไอ้พี่ร้อยเหรียญเ,เ,เ,เองเรา สงสัยเกมนี้ไม่น่าน่าจะไม่ได้เล่นแล้วแหละโอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้กนนะวกันนะครับฟ้ามันอยากปิดใจให้เล่นเราเล่นนะครับโอ้ยนี่ไงเพื่อนได้แล้วเพื่อนได้แล้วได้เกิดแล้วกดไลค์กดไลค์กดไลค์เชียร์ขอขั้วไม่ต้องกดขนาดนั้นก็ได้นะพวก

โอ้ยฟารมัสสวยเชี่นนะยนี่คืออะไรบ้ามาอุ้ยเที่ยวคุ้มคุ้มคุม้บอกเลยมาดีมาดีาดจะชุบต่อเลยอะ่ะชุบต่อว้ายเขาแตกอะ่ะกวิวกรูดาวอยู่ เราคือเตียกแล้วว่าป้าฝนก็ตกฟ้าก็ร้องสวยสวยสวยครับสวยครับ ขอบคุณนะเชี่ยเกือบตายฝนตกเชี่ยพอดีเสี่ยฝนบ้างครับถ้าได้ยินเสี่ยฝนขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นะไปตรงนั้นฟ้าก็ร้องฝนก็ตกเนี่ย oh โอ้บ่ายกลาดโคตรเจร๋งแป <Yeah. S 1> ๊บหนึ่งนะครับโอเค <Okay. S 1> มาละมาละมาละ ย่วิ่ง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 เพิ่นเพิ่นโดนเพิ่นโดน แรงชาติแรงชาติบอกเลยไหน,นอีกอ่ะที่เราเห็นแว๊บๆแ,แถวนี้นะโูดฟ้ามารไปเด็กฟ้ามารสับสนุกตัวแรง ไม่ต้องเคลมละไม่ต้องเคลมละไม่ได้เคลีออะไรบายฮ่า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 เกินอะไรบ้างนี่ เพื่อนไปกันแล้วผมเดี๋ยวเรามาทางนี้เราจัดการเองตรงนั้นูวะทริปเปิลคิลวีเอ็ด เสียวเลือเกินฟ้าก็รอดเยี u d i l l เหนือหรอวา rồi. Yahoo. chỗ này à. โอเ้เชียาิงดาวอยูไอ้อเชียมีตรงไหนวะบนยง,ยง,งอยากทั้งไหวะเี่ยาสได้ของดีมีสองอะร เฮ้ปิงปิงได้ไงเนี่ยมันปิงอะไรวะไอ้เชี่ยปิงโคตรเลยไอ้เชี่ยไอ้เหี้ยโอ้โห ชอบเลยศ่สตร์ดูดิคุณนะเฮียเจอคนปุ๊บแม่งเี่ยตีเฉยอะไรวะเนี่ยโอ้โหบิลิบูลเลยนะจ้าเอ้ยอืมสุดยอดเลยวะ่ะเฮีย ยิ่งริงนะเนี่ยโลเวโอโห ยังไงครับทีน,นี้โดนหรือเปล่าเมือนนี้โดนหรือเปล่าวะเชียว เพีรอยร์ล็กน้อยฮะเออ้ากรล้องอยู่ได้โอ้บอกเลจ้านีฟ้ากรล้องอยู่ได้เราพอแล้วเราไม่เล่นแล้วโอเคโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b ์ผมด้วยนะครับผมนะฮะ ก็เราก็ไปเตือนคลิปหน้าลรากันนะผมคลิปนี้สงสัยฟ้าไม่เป็นใจนะครับผมนะมก็ไปเจอกันคลิปหน้านนค,ลนคลิปนี้กาไปกันนะครับบ๊ายบายทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กับผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า